สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะสำหรับปีนี้นะคะจะเป็นไลฟ์แรกหรือว่าคลิปแรกของเบลเลยเนาะนะคะเป็นคลิปต้นปีนะคะ ตอนนี้นะคะวันที่เบลไลฟ์นะวันนี้เป็นวันที่ สิบหก นะคะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะตอนนี้เบลไลฟ์สดอยู่ที่สาขากรุงเทพนะคะสำนักงานใหญ่ถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะตอนนี้นะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเปิดบริการแล้วทั้งหมด สี่ สาขานะคะลูกค้าหรือสมาชิกท่านใดนะคะสะดวกสาขาไหนหรืออยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าไปติดต่อได้เลยนะคะนะสาขาแรกของเราก็คือที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะสาขาที่สองนะคะจะอยู่ทางโซนภาคตะวันออกนะคะอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะติดกับชลบุรีอยู่บ่อวินนะคะ สาขาที่สามเราจะไปทางโซนภาคอีสานนะคะจะเป็นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะตำบลบ้านเป็ดเนาะส่วนสาขาที่สี่นะคะจะอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะนะถ้าได้รับผลตอบรับจากลูกค้า ค่อนข้างจะโอเคนะคะอีกไม่นานเราอาจจะมีสาขาที่ห้าเนาะ นะคะเดี๋ยวก่อนไปไลฟ์นะคะเดี๋ยวเบลรบกวนฝากเบอร์ติดต่อ ไว้ให้ท่านสมาชิกนิดนึงนะคะเบอร์แรกนะคะจะเป็น ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะคะ และ ไอ ดี ไลน์ นะคะ S I S I N C H A I หนึ่ง นะคะ S I S I N C H A I หนึ่ง นะคะ สำหรับเบอร์เบลนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ นะคะมีข้อมูลอยากสอบถามอยาก ปรึกษา รายละเอียดเรื่องรถยนต์หรือข้อมูลการจัดไฟแนนซ์นะคะสามารถโทรเข้ามาติดต่อตามเบอร์หรือ ไอ ดี ไลน์ ที่เราให้ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเบลคัดรถมาทั้งหมดประมาณสี่คันนะคะคร่าวๆนะคะส่วนรถที่ไม่ได้คัดมาไม่ได้แปลว่าไม่มีนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรถนอกเหนือจากคันที่เราจะไลฟ์นะคะเอ่อ inbox หรือฝากข้อความใต้คอมเมนต์นะคะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือ ไอ ดี ไลน์ และ slash ด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่นะคะเดี๋ยวเบลจะได้ ให้ทางแอดมินของแต่ละ สาขาอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะรถคันแรกนะคะ จะเป็นมิตซูบิชิไททันนะคะตัวนี้เป็นตัว Double Cab นะคะสี่ประตูนะคะขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะตัวนี้เป็นตัวยกสูงเนาะไททันพัทนะคะ ปีทะเบียน สิบสองนะคะ สองพันสิบสอง เนาะ ลองดูรอบๆรถนะคะขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะเดี๋ยวแจ้งก่อนว่าสำหรับไลฟ์นี้ ก็คือนะคะบางปีมีอายุแค่ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะแต่ยอดผ่อนนะคะจะอยู่ที่ยอดฟรีดาวน์รถแต่ละคันจะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะตัวนี้นะสำหรับ Mitsubishi Triton ตัวนี้นะคะสี่ประตูนะคะมีจอนะจอ ดี วี ดี จากโรงงานนะคะดูคร่าวๆก่อนได้เลยเนาะกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะตัวนี้เป็น ไฟฟ้ารอบคันนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บาน central lock นะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ราคา ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะใครสนใจสี่ประตูนะคะบรรทุกได้เนาะแล้วก็เป็นกึ่งครอบครัวนิดนึงนะคะสะ add ไลน์เข้ามาหาเราได้เลยตอนนี้นะคะตัวนี้นะมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะต้อนรับต้นปีนะคะก็คือออกรถที่เก้าบาทนะคะออกรถเก้าบาทนะคะราคายอดผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะตัวนี้เบลเปิดฝากระโปรงให้ดูเนาะ อ่ะสำหรับในห้องเครื่องอย่างแรกที่เราเห็นเลยนะคะจะเป็นคานหน้านะคะคานหน้าตัวนี้นะคะไม่มีการซ่อมนะไม่มีตำหนินะคะตัวนี้นะจะ รอยอาร์คเนาะ อ่าน้องซูมเข้ามานิดนึงนะคะรอยอาร์คนะคะจะชมชมเอ่อจะคมคมนะคะเม็ดอาร์คนะคะจะอยู่ชัดนะคะแล้วก็ตามพวกรูน็อตอ่า อย่างพวกตัวนี้นะอันนี้จะเป็นรูกลมนะคะไม่มีการเคาะไม่มีการเปลี่ยนคานอันนี้การันตีได้เลยนะคะคานเดิมแน่นอนเดี๋ยวเราจะเบิ้ลเครื่องให้ฟังเสียงกันดูนะคะ อ่าโอเคเลยครับเบิ้ลเลย อ่า โอเค อันนี้คือเครื่องนิ่งมากนะคะลูกค้าไม่มีกระพือนะการันตีได้เลยซื้อไปนะคะใช้เงินออกรถน้อยไม่พอก็ซื้อไปพร้อมใช้แน่นอนนะคะอันนี้ไม่ต้องมีการซ่อมบำรุงอะไรแล้วนะคะ นะที่เหลือก็คือลูกค้าเปลี่ยนถ่ายของเหลวรับประกันได้เลยว่าใช้งานกันยาวๆนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปคันที่สองกันเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็น Ford หน้าใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ All New Ford นะคะตัวนี้เป็น Ford Ranger นะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะตัวนี้สีดำมาพร้อมกับล้อแม็กตัว High Rider นะคะตัวนี้เป็นตัว Freestyle Cab นะคะสำหรับ Ford คันนี้นะลองชมรอบๆกันก่อนนะคะ อ่า ตัวนี้อ่าเดี๋ยวแจ้งเลขไมล์นิดนึงนะคะสำหรับ Ford ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะขนาดเครื่องยนต์ที่ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะเกียร์ระบบเกียร์ manual นะคะเกียร์ manual นะหรือเกียร์ธรรมดานะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนหก หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ย้ำก่อนว่าปี หนึ่งเจ็ด นะคะ ปี หนึ่งเจ็ด รถมีอายุประมาณปีหน่อยๆ เท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะ ปี หนึ่งเจ็ด มาพร้อมออปชั่นข้างในนะคะ ก็จะมีเป็น เอ่อ เอ บี เอส Airbag คู่นะคะ ตัวนี้นะ เลขไมล์ เลขไมล์กำลังดีนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะสำหรับ Ford ตัวนี้นะ อ่า คู่มือ book service นะคะ อยู่ในเก๊ะนะคะ ครบนะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะสำหรับคันนี้เปิด cab ได้ขึ้นลงสะดวกนะคะสำหรับลูกค้าที่ซีเรียสเรื่องภาษีต่อปี แต่อยากได้รถที่แบบคล้ายๆรถสี่ประตูขึ้นลงสะดวกและราคาไม่สูงนะคะ เบลแนะนำคันนี้ได้เลย ปีใหม่ไม่น้อยด้วยนะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะ ฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์เช่นเคยนะคะ ยอดผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะคะ เปลี่ยนมีแต่งกระจังหน้ามาแล้วเนาะ กระจังหน้านะคะ เป็นวัยรุ่นนิดนึงเนาะ ค่ะ เรามาดูคานหน้านะคะสำหรับรถปีใหม่ๆอย่างเงี้ย นะ พวก เออเขาเรียกอะไรอะสีแต้มโรงงานนะ ที่ลูกค้าเห็นสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีอะไรก็ช่าง ก็คือเป็นสีแต้มโรงงานของจากจากศูนย์นะคะ จากศูนย์บริการอันนี้อยู่ครบสวยงามนะคะสำหรับรถปีใหม่ๆเนาะคานไม่ต้องห่วงเลยรูน็อตอ่าสติกเกอร์ อันนี้สติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าฝากระโปรงเดิมๆนะคะ สีแต้มโรงงานยังอยู่เลยเนาะเราได้มานะคะสำหรับคันนี้นะ มาทำความสะอาดเนาะผ่านการล้างเครื่องช่วงล่างและภายในนะคะทำความสะอาดเพื่อให้เอ่อรู้สึกเวลาลูกค้ามาดูแล้วจะได้ประทับใจนะคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะคะ อ่า อ่า อันนี้น้องเหยียบคันเร่งแล้วนะคะ ตัวนี้สบายใจหายห่วงได้เลยสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูนะคะ ตัวนี้นะเบลไลฟ์สดให้ชมกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ Ford Ranger ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น Ford Ranger ปี สองพันสิบเจ็ด ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี เป็น หก สปีดนะคะ ตัวนี้แสน สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Ford คันนี้นะ ใครสนใจทักคอมเมนต์เข้ามานะคะ ทิ้งข้อความไว้พร้อม ไอ ดี เบอร์โทรศัพท์และ slash จังหวัดที่ลูกค้าอยู่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบลให้แอดมินติดต่อกลับไป เดี๋ยวเบลแจ้งนิดนึง สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ในบริเวณกรุงเทพอาจจะอยู่ทางโซนภาคอื่นนะคะ เดี๋ยว ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาแต่สนใจรถของเราก็คืออาจจะเป็นที่สาขากรุงเทพระยองหรือขอนแก่นนะคะ ลูกค้าอาจจะอยู่ทางภาคเหนือหรือภาคใต้นะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ แจ้งเราได้เลยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกพื้นที่นะคะ บริการลูกค้า เต็ม ถ้าวันลูกค้าจะเดินทางเข้ามารับรถเองกับเราที่สาขาก็ได้หรือจะให้เราบริการนำรถขึ้นเทรลเลอร์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยก็ได้นะคะอันนี้เบลแจ้งไว้เนาะใครสะดวกใครชอบแบบไหนนะคะแจ้งเราเข้ามาได้เลยนะคะนะมีอะไรเราช่วยได้เราช่วยนะคะ อ่าต่อไปเป็นคันที่สามนะคะตัวนี้ ตัวนี้ปีนะปีใหม่เหมือนกันนะคะลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ตัว High Laser Freestyle Cab ก็คือแคปเปิดได้นั่นเองนะคะตัวนี้ออกเป็นสีเทาดำนะคะมาพร้อมกับล้อแม็กโรงงานและ บันไดข้างกันชนหลังอยู่ครบนะคะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะคะออกสี เทาดำอมน้ำตาลนิดนึงเนาะตามตามตามที่เห็นเลยค่ะ อ่า สำหรับภายใน ภายในตัวนี้นะคะสำหรับ Ford กับ Mazda เนาะสไตล์เขาจะคล้ายๆกันนะคะลูกค้ากระบะ ค่อนข้างจะใหญ่นะคะเอ่อตัวนี้มา เอ บี เอส Airbag คู่นะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเป็นรถใหม่อะเนาะไมล์ถามว่าน้อยไหมเบลว่ามันมันกำลังเอ่อพอดีกับปีรถนะคะสำหรับไมล์เนาะ นะตัวนี้ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยค่ะลูกค้าใหม่ๆเลยสภาพสวยๆนะคะ อ่า กว้างเหมือนกันนะคะตัวนี้นะก็เอ่อความสูงนะคะจากพื้นจนถึง เพดานนะคะก็เบลว่ามันใช้ได้เลยทีเดียวนะคะตัวนี้นะ สำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะเดี๋ยวลองดูในห้องเครื่องกัน รถเราจะคัดสภาพคัดเกรดนิดนึงนะคะลูกค้าเพราะเรามีการการันตีหลังการขายนะคะเช่นว่าซื้อไปแล้วตัดต่อสมสร้างน้ำท่วมหรือไฟไหม้นะคะเรายินดีซื้อคืนหรือลูกค้าจะซื้อสดไปใช้งานไม่อยากจะเสียดอกเบี้ยนะ ก็แจ้งเราได้เลยนะคะเราการันตีเพิ่มเติมคือซื้อไปโอนไม่ได้เราซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะตัวนี้นะตัวนี้สภาพคล้ายๆกับ Ford Ranger คันเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะเพราะเขาปีใหม่เนาะสติกเกอร์สีแต้มโรงงานอ่ะสวยๆเลยค่ะอยู่ครบอันนี้ไม่ต้องบรรยายอะไรมากคือมันสวยไปในตัวรถมันใหม่อะค่ะ นะซื้อไปได้ความสบายใจนะคะแล้วก็อายุการใช้งานจะยาวกว่ารถที่เป็นรถปีลึกๆปีเก่าๆนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วเราจะไม่ได้บำเอ่อไม่ได้ดูแลบำรุงรักษาเลยอันนี้ต้องเน้นย้ำนะคะไม่ว่าจะรถเก่ารถใหม่นะ เรื่องเอ่อสิ่งสำคัญเลยของเหลวนะคะของเหลวการเช็คระยะนี้อย่าให้ขาดเลยนะคะลูกค้าถ้าเราดูแลรักษาตรงนี้ได้เบลว่ามันอยู่กับเราคือแบบ สิบยี่สิบ ปีสบายเลยนะคะตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงห้องเครื่องค่ะ อ่า ตัวนี้เครื่องไม่มีกระพือไม่มีสั่นนะคะนะเมื่อกี้น้องเหยียบคันเร่งแล้วใครที่ดูแล้วยังไม่สะใจอยากมาดูรถด้วยตัวท่านเองนะคะแนะนำมาเลยนะคะแนะนำมาที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขากรุงเทพนะคะถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะหรือท่านใดที่สะดวกทางภาคตะวันออกก็ไปทางโซนระยองนะใครที่สะดวกทางภาคอีสานก็แนะนำให้เข้าไปที่จังหวัดขอนแก่นหรือจังหวัดเลยได้นะคะลูกค้า อ่าเดี๋ยวเน้นออขอย้ำกันอีกทีนึงนะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะคะอ๋อ สองจุดสอง เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะเป็นตัวยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะตัวนี้เข้าร่วมโปรออกรถเก้าบาทนะคะสำหรับตัวนี้นะ บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ออกรถเก้าบาทจะผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่อ่า ถ้าออกรถเก้าบาทคันนี้ยอดผ่อนจะอยู่ที่เดือนละประมาณ เก้าพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะไม่แพงนะคะสำหรับรถที่มีอายุงานแค่ปีกว่าๆนะคะเอ่อถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวขั้นสุดท้ายนะจะพาไปชมรถเจ็ดที่นั่งนะคะตัวนี้ได้เข้ามาใหม่ๆเป็นรถใหม่ประจำสัปดาห์นี้เลยนะคะ คือรถเรามีค่อนข้างจะเยอะนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ เอ่อสนใจคันไหน ทิ้งข้อความในคอมเมนต์ไว้เนาะเดี๋ยวถ้าจบคัน Innova นะคะคันสุดท้ายคันนี้เดี๋ยวเบลพาชม คันอื่นด้วยนะคะในบริเวณแต่ว่าถ้ายังไงก็ฝากข้อความไว้นะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้นะคะเป็นขนาดเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะคะเป็นตัว G ตัวท็อปเนาะปี สองพันสิบสาม ตัวนี้ก็ฟรีดาวน์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับตัวนี้ Innova อ่ะเดี๋ยวเราดูดูจากข้างนอกเข้าไปก่อนนะคะ ตัวนี้นะเอ่อจะมีมาพร้อมก็คือเซ็นเซอร์หลังนะ ขนาดไซส์เขาจะเล็กกว่า Fortuner นิดนึงนะคะลูกค้าคือไม่ใช่แค่ขนาดเล็กกว่าแต่ราคาก็ย่อมเยานะคะตัวนี้ทำออกมาคล้ายๆสไตล์ Fortuner นะคะลูกค้าตัวนี้เอ่ออย่างเช่นเบาะนะเบาะสามแถวแอร์ แอร์จะเป็นแอร์ราวสามตอนนะคะลูกค้าอันนี้การรับประกันได้เลยว่าคนที่นั่งอยู่แถวที่สามยังไงก็เย็นฉ่ำแน่นอนขนาดยืนอยู่ท้ายรถนะคะแอร์ก็คือเข้ามาถึงเนาะ อ่าตัวนี้ Toyota Innova นะคะลองดู เบาะแถวสองและเบาะแถวแรกกันนะคะ อ่าสำหรับคันนี้เบาะแถวสองคือเขาก็พับเก็บได้เหมือนกันนะคะลูกค้าเอนก็ได้หรือจะพับเก็บเพื่อที่จะ เอ่อจัดการเอา ไว้ของก็ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้นะ ใช่ไหมมันพับยังไงอะ <laughs> ดึงใช่ปะอ่านี่นี่เลย นะแล้วแล้วน้องปุ๊กลองลองลองวนไปข้างหลังอีกนิดนึง อ่ะ นี่คือของเขา อันนี้ก็คือไว้ไว้ของได้ค่อนข้างจะเยอะนะคะถ้าอย่างเช่นเออลูกค้าจะดัดแปลงเอาไปขายเสื้อผ้าเปิดท้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยคือสามารถคือใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Innova คันนี้นะ โอเคเดี๋ยวลองไปดูข้างในกันค่ะ อ่ะภายในของเขาจะตกแต่งด้วยเอ่อลายไม้นะคะสำหรับ Innova คันนี้เนาะมาพร้อมกับ แอร์แบ็กคู่นะคะตัวนี้จะเป็นแอร์แบบ จะเป็นแอร์แบบแอร์บ้านแอร์ดิจิตอลนะคะตัวนี้นะปรับอุณหภูมิสามารถเลือกองศาได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะเอ่อจอตัวนี้จะรองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ เอ่อเสียบอะไรได้ไหม มีช่อง ยู เอส บี ไหม อ่ะตรงตรงไหนนะคะ นี่เหรอ อ๋ออันนี้มีช่อง ยู เอส บี นะคะรองรับ ยู เอส บี ด้วยเนาะอ่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครขอซื้อแผ่นกันแล้วนะคะดาวน์โหลดผ่านแฟลชไดรฟ์แล้วก็เสียบฟังได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้นะคะเดี๋ยวแจ้งปีนิดนึงเนาะ Innova คันนี้จะเป็นปี ปี สองพันสิบสาม นะคะปี สองพันสิบสาม ลืมจดราคา <laughs> ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ สี่แสน มันผ่อน เก้าพัน เก้าพันสอง เก้าพันสอง ก็ประมาณตัวนี้น่าจะเอ่ออยู่ประมาณ สี่แสน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะลูกค้าตัวนี้นะสำหรับ Toyota Innova ยอดผ่อนนะคะอยู่ประมาณ เก้าพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะที่บอกยอดผ่อนแต่ละคันนี้เบลคำนวณให้ยอดฟรีดาวน์นะคะจะมีจะมีสองคันในในไลฟ์นี้นะคะที่ออกรถเก้าบาทได้นะคะก็คือคันแรกเป็นไททันสี่ประตูและคันที่สามจะเป็น Mazda บี ที ที่พาชมเมื่อสักครู่นะคะจะออกรถเก้าบาทเนาะตัวนี้นะคะมามาต่อที่ Innova นะอ่า สำหรับ Toyota Innova Toyota นี่คือแบบคาน หรือว่าการดูรถของเขานี่ดูง่ายมากนะคะสำหรับ Toyota นะตัวนี้ก็คือเขาจะมีเลขอ่า เลขเขาเรียกเลขอะไรก็ไม่รู้อ่ะที่ประทับอยู่บนบนคานนะคะตรงนี้นะอันนี้ก็คือคมชัดนะรอยอาร์คอ่ารอยอาร์คกลมๆหรือว่าจะเป็นรูนี่ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวคือดูได้ทุกรูเลยค่ะจะเป็นสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อันนี้อยู่ครบนะคะอย่างที่บอกว่าหรือจะเป็นฝากระโปรงก็จะมีมอกนะคะที่ออกมาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะอันนี้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงไม่มีการเปลี่ยนคานหน้าแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Innova คันนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องอันนี้จะเป็นเครื่องเดี๋ยวแจ้งก่อนนะ คันนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ วี วี ที ไอ นะคะสำหรับ Toyota Innova อ่าเหยียบคันเร่งหน่อยครับ อ่า เครื่องแน่นแน่นอนนะคะอันนี้การันตีได้เลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะรถเจ็ดที่นั่งใครสนใจนะคะก็สามารถสอบถามเราได้เลยนะคะยอดผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ เก้าพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ Toyota Innova คันนี้เนาะเอ่อมีข้อความจากแฟนเพจในเม้นต์ไหมคะ
ดูค่ะ
อ่ะสนใจคันไหนคะ
ดอกเบี้ยเท่าไหร่คะแล้วก็ลด
ดอก อืม
ดอกเบี้ยก่อนก็ได้
อ่ะเอ่อสำหรับดอกเบี้ยนะคะเดี๋ยวเบลแจ้งก่อนว่าคือมันเปลี่ยนเพิ่งปลายปีแล้วเริ่มต้นปีใหม่เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารเริ่มเปลี่ยนนะคะเบื้องต้นเลยนะอันนี้เบลแจ้งก่อนนะเริ่มต้นเลยจะอยู่เอ่อ เขาเรียกว่าเริ่มต้นที่สามบาทกว่าค่ะลูกค้าประมาณสามบาทกว่าอันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าแล้วแต่ปีรถนะคือ เขาเรียกว่า ปัจจัยที่มีผลกับดอกเบี้ยนะปัจจัยที่มีผลกับการขึ้นลงของดอกเบี้ยหนึ่งเลยเครดิตลูกค้าสองปีรถสามก็คือลักษณะรถอย่างเช่นรถกระบะสี่ประตูหรือรถเก๋งดอกเบี้ยจะไม่เท่ากันแต่เบื้องต้นตอนนี้มันจะเริ่มอยู่ที่สามบาทกว่านะคะและระยะเวลาการผ่อนอย่างเช่นว่าเออสามปีสี่ปีห้าปีและหกปีนะคะมันจะไต่ step ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะถ้าลูกค้าต้องการคันไหนนะคะอยากได้ดอกเบี้ยชัวร์ๆยังไงก็เดี๋ยวทักเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามอีกทีนึงนะคะ
แล้วก็รถตู้
รถตู้ถ้ารถตู้ตอนนี้เราจะมีอยู่คันเดียวนะคะจะเป็นเครื่องเบนซินนะคะเป็น Toyota Commuter นะคะปี สองพันแปด นะคะเครื่องเบนซินเนาะถ้าใครสนใจนะคะก็ add ไลน์ฝาก ไอ ดี ไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้นะคะรถตู้ตอนนี้เราจะมีอยู่ประจำอยู่สองสาขานะจะเป็นที่กรุงเทพนะคะหนึ่งคันและก็ที่ขอนแก่นอีกหนึ่งคันนะคะอยู่ใกล้สาขาไหนนะคะ add ไลน์เราเข้ามาหรือฝาก ไอ ดี ไว้นะคะเดี๋ยวเบลให้แอดมินติดต่อกลับไปแจ้งรายละเอียดกับท่านลูกค้าอีกทีหนึ่งเนาะ
มาด้าสอง
ถ้า Mazda สองตอนนี้เรามีเป็น เกียร์ธรรมดาปะอ่ะตอนนี้เรามีเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะลูกค้าสีขาวนะคะสำหรับสาขากรุงเทพนะคะแต่เดี๋ยวเบลเช็คให้ว่าสาขาอื่นนะคะจะเป็นระยองหรือทางขอนแก่นมีเพิ่มอีกไหมเนาะเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มยังไงนะคะเดี๋ยวเบลให้แอดมินหรืออฝ่ายขายติดต่อหาลูกค้าอีกทีนึงนะคะ Mazda สองที่กรุงเทพจะมีเป็นเกียร์ธรรมดาสีขาวปีประมาณปี สองพันสิบเอ็ดปะสิบประมาณปี สิบเอ็ด สิบสอง นะคะราคาอยู่ประมาณ สองแสน ปลายๆนะคะรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ สองเจ็ดเก้า สองหกเก้า เนอะคร่าวๆนะคะแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบออเปลี่ยนใจจาก Mazda สอง อยากเป็นรถเก๋งรุ่นอื่นนะคะเราก็มีบริการเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris นะคะ Toyota Vios หรือจะเป็นรถเล็กอย่างเช่น Nissan March Mitsubishi Mirage นะคะเราก็มีเช่นกันเนาะอ่าขอเม้นต่อไปเลยค่ะ
สุดท้ายนะคะเป็น
ค่ะ โตโยต้าวิทอ๋อโตโยต้าวิทตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยค่ะลูกค้าต้องแจ้งก่อนว่าวิทนี่คือเป็นเป็นรถตลาดนะคะและเป็นรถเอ่อจะปีเขาค่อนข้างจะลึกนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาเราไปคัดเลือกรถนะคะน้อยมากที่จะเป็นวิทเอ่อถ้าเรามีจังหวะได้วิทเข้ามาเรานอกจากคือถ้ามีของนะคะอย่างแรกที่เราต้องสแกนเลยก็คือความพร้อมของสภาพรถอย่างเช่นการเกิดอุบัติเหตุหรือจะเป็นสภาพเครื่องยนต์นะคะประกอบด้วยเลขไมล์นะคะคือองค์ประกอบทุกอย่างมันต้องได้นะคะเราถึงจะซื้อเข้ามานะคะตอนนี้ก็คือวิทยังไม่มีนะคะขอผ่านถ้ายังไง เจ็ดที่นั่งสไตล์รถเล็กๆนะคะจะมีเป็น Honda Freed นะคะกับ Toyota Innova ยังไงเบลฝากไว้พิจารณานิดนึงนะคะ Toyota Avanza อ๋อ Toyota Avanza เราเพิ่งได้เข้ามารู้สึกจะอ๋อไปจองลูกค้าไว้นะคะเมื่อวันก่อนนี้เองนะคะรถยังไม่เข้ามานะคะอ๋อถ้ายังไงถ้าเข้ามาน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้าเนาะ Toyota Avanza รู้สึกคันที่ได้เข้ามาเป็นปีอะไรนะคะ ปีปี สองพันสิบ นะคะสีดำเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะที่ได้เข้ามาเนาะราคาคร่าวๆรู้สึกจะเปิดอยู่ที่ประมาณ สองปลายๆปะเออประมาณไม่เกิน สามแสน ค่ะลูกค้าประมาณ สองแสน ปลายๆนะคะเดี๋ยวถ้าสภาพพร้อมไร้นะคะคือเราต้องต้องเอามาทำความสะอาดเนาะแล้วก็ดูดฝุ่นล้างห้องเครื่องแล้วก็ชงช่วงล่างนิดนึงนะคะถ้าสภาพพร้อมไร้ยังไงก็เอามาไร้แน่นอนนะคะฝากยังไงฝากติดตามด้วยเนาะแต่ถ้าอยากดูรูปก่อนนะคะอยากดูรูปก่อนเรามีถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะถ้ายังไงเบลแนะนำคุณอะไรนะคะที่ที่เม้นมาชื่อเฟซชื่ออะไรอินเอ่ออเวนซ่า อ่ะเอ่อสำหรับลูกค้านะคะที่สอบถามอเวนซ่ามานะคะยังไงเบลเอ่อขออีกเม้นหนึ่งเนาะเอ่อ แจ้งเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะพร้อมกับหรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะเดี๋ยวทางแอดมินจะจัดส่งรูปอเวนซ่าและพร้อมกับรายละเอียดราคาที่ชัดเจนไปให้อีกทีหนึ่งค่ะ มีอีกไหมคะ อ่ะถ้าตอนนี้ไม่มีแล้วยังไงก็เดี๋ยวเบลขออนุญาตจบไลฟ์นะคะถ้าเอ่อวันพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นมะรืนนี้นะคะจะพบกับคุณกุหลาบแดงเลสซิ่งนะคะหรืออาจจะเป็นน้องก้าเนาะมาไลฟ์ให้ท่านได้ชมยังไงก็ฝากแฟนเพจนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามกันไว้นิดนึงเนาะ บางทีเราจะมีโปรโมชั่นและรถที่มาพร้อมกับแคมเปญรถเก้าออกรถเก้าบาทนะคะให้ท่านได้ เลือกบริการเอ่อเลือกใช้กันอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวก่อนไปนะคะเบลฝากเบอร์โทรศัพท์พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ นะคะไว้นิดนึงนะคะเบอร์โทรที่ท่านสามารถติดต่อได้นะศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะคะและ ไอ ดี ไลน์ S I S I N C H A I หนึ่ง นะคะ S I S I N C H A I หนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าเมื่อสักครู่ที่เม้นสอบถามนะอยากได้รูปรถนะคะถ้าไม่สะดวกทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ให้เรานะคะก็ add ไลน์เราเข้ามาได้เลยพร้อมกับข้อความที่ท่านต้องการสอบถามนะคะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวเบลฝากเบอร์เบลไว้ด้วยนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ นะคะสำหรับวันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ